นะชื่นจิต โมชื่นใจ โมหลงไหล โมเมตตา นะชื่นจิต โมชื่นใจ โมหลงไหล โมเมตตา เมตตากรุณาปราณี ขอให้คนดี มาหาฉันไวๆนะชื่นจิต โมชื่นใจ โมหลงไหล มาหาฉันไวๆนะชื่นจิต โมชื่นใจ โมหลงไหล มาหาฉันไวๆนะชื่นจิต โมชื่นใจ โมหลงไหล มาหาฉันไวไว ไวไว ไว ไว อ้อยโม ลื่นลื่น ป้องจ้าป้องเราอีนา ป้องจ้ามารัวเลี้ยงพอง โม โมเฮยอ้อยโมลื่นลื่น โมเอ้ยโมเฮยอ้อยโมลื่นลื่น